ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยกลายเป็นว่าผุดขึ้นมาเพียบเลยครับหลังจากคุณยายวัย แปดสิบเก้า ปีที่กระโดนกรมบัญชีกลางกับอบตไปเรียกเงินคืนเบี้ยผู้สูงอายุหรือว่าเบี้ยคนชรา แปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทยังไม่หมดนะครับล่าสุดที่โคราชอีกสองเคสแล้วก็ที่ลพบุรีอีกสิบเคสด้วยกันเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรและจะแก้อย่างไรติดตามจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
เอกสารรายละเอียดการรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุย้อนหลังตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นระยะเวลากว่า สิบเอ็ด ปี เป็นหนึ่งในหลักฐานที่ครอบครัวนางประจวบพดาวันอายุ เจ็ดสิบสาม ปี ชาวนครราชสีมาแนบในท้ายคำร้องเพื่อยื่นต่อศาล หลังเธอเป็นหนึ่งในบุคคลที่ถูกเรียกเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุคืนกว่า เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท เนื่องจากตรวจสอบพบว่านางประจวบไม่เข้าเกณฑ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเพราะได้รับเงินบำนาญพิเศษของสามีตำรวจตชดที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า การเจรจาเบื้องต้นกับทางเทศบาลตำบลจอหอพบว่าต้องผ่อนจ่ายในจำนวนเงินที่สูงเกือบ สองหมื่น บาทต่อเดือน เมื่อไร้ทางออกจึงยื่นเรื่องต่อศาลให้เป็นผู้ไกล่เกลี่ยให้
ผมยังยังมีศาลเป็นเป็นคนกลาง นะครับช่วยพูดคุยอย่างมากเรามี ส่งเดือนละพันเดือนละสองพันอะไรก็ว่ากันไปเพราะเราไม่ได้ว่าเราไม่มีภาระ นะครับอยู่ดีมาโผล่เป็นหนี้เลยเจ็ดหมื่นกว่าบาทอย่างเงี้ย นี่นอนไม่หลับเลย นะครับนอนไม่หลับเลยยังไงยังไงก็นอนไม่หลับครับคนแก่ ผมถึงบอกไงว่า ตอนแม่รับสิทธิ์ทำไมไม่ส่งหนังสือมาลูกเต้าให้ได้อ่านให้พ่อแม่เขาเข้าใจว่าไม่ได้เพราะอะไร อันนี้ไปทีไรก็ได้รับเรื่อยได้รับตลอดทุกปีอ่ะทุกเดือนอ่ะ
ในระยะนี้พบมีการเผยข้อมูลการเรียกคืนเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบื้องต้นที่นครราชสีมา สอง ราย บุรีรัมย์ สอง ราย ชัยนาท ห้า ราย ลพบุรี สิบ ราย เชียงราย หนึ่ง ราย โดยทุกคนล้วนประสบปัญหาเดียวกัน นั่นคือไม่เข้าข้อกำหนด เพราะรับเงินบำนาญพิเศษจากคนในครอบครัวเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ เมื่อดูข้อมูลย้อนหลังของกรมบัญชีกลางในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่ามียอดผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพ เก้าล้านหกแสนหกหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน รวมเป็นเงินทั้งสิ้นกว่า เจ็ดพันหกร้อย ล้านบาท เบื้องต้นกรมบัญชีกลางรับว่ามีหน้าที่ตรวจสอบตามที่องค์กรส่วนท้องถิ่นส่งข้อมูลมาให้ ส่วนการติดตามทวงเงินคืนนั้นเป็นหน้าที่ของท้องถิ่นเอง นั่นหมายความว่ากรณีที่เกิดขึ้นเกี่ยวโยงกัน สาม หน่วยงานหลัก คือกรมบัญชีกลาง กระทรวงมหาดไทย และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งจากนี้ต้องจับตามองว่าทั้งสามหน่วยงานหลักจะร่วมหาทางออกปัญหานี้อย่างไร อัญชุลีศิลปานวกุล เอาให้ชัด รายงาน
เนี่ยเห็นปัญหาหลายหน่วยงานมากๆขอบคุณพี่นุชอัญชุลีด้วยนะครับทีนี้มีความคืบหน้าล่าสุด เรื่องนี้วันนี้มีการพูดถึงโดยท่านรัฐมนตรีกระทรวงการคลังนะครับคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์บอกว่าดูแล้วเนี่ยมันต้องแก้ไขแล้วไม่งั้นเนี่ยลำบากแน่ๆ คือเดี๋ยวคงจะมีการเรียกกรมบัญชีกลางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ามาหารือร่วมกันแล้วครับว่าเงินที่ผู้สูงอายุควรได้เนี่ยเมื่ออายุหกสิบปีขึ้นไป ไม่ควรนำมาปะปนกับเงินบำนาญที่เกิดขึ้นจากการสูญเสียญาติพี่น้องหรือว่ามรดกตกทอด ท่านสั้นแบบนี้ฮะ ถ้าเกิดว่ามีบำนาญแล้วเนี่ย ได้บำนาญแบบพิเศษเช่นลูกชายเสียชีวิต ลูกชายเสียชีวิตลูกชายเป็นทหารเสียชีวิตเนี่ย คือถ้าได้แบบนี้เนี่ยได้ก็ได้ไปแต่เบี้ยผู้สูงอายุก็ควรจะได้ไปอันนี้คือแปลความง่ายๆจากรัฐมนตรีกระทรวงคลังรัฐมนตรีคลังนะครับ ดังนั้นต้องหารือกันอีกรอบหนึ่งว่าคงจะมีการแก้กฎระเบียบต่อไปแต่ตอนนี้มันเป็นแบบนี้จริงๆอย่างที่ผมบอกเมื่อวานเนี่ยคนที่ได้บำเหน็จบำอ๋อคนที่ได้บำนาญบำนาญพิเศษแบบนี้เขาจะไม่ได้คือพูดง่ายๆคือถูกตัดสิทธิ์ไปแต่ว่าใครต้องเป็นคนจ่ายเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไปมีหลายเคสที่เกิดขึ้นนะครับ
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ